ยึดมั่นในหลักการ
สภาผู้แทนราษฎร
เป็นข้อเสนอที่ผมเห็นควรว่าไม่ควรเลื่อนครับ
กำลังพิจารณา ญัตติ พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย หมายความว่า จะเลื่อนญัตติแต่งตั้งบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาพิจารณาก่อน ญัตติอื่นๆหรือไม่ มีทั้งฝ่ายสนับสนุน ให้พิจารณารายชื่อผู้จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ในวันนี้ และคัดค้าน มีข้อกฎหมายที่น่ารับฟังครับ ผมคิดว่า นายกรัฐมนตรีมีความสำคัญ ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ต้องเป็นบุคคลที่มีประวัติที่สะอาดตรวจสอบได้ ไม่มีข้อครหา ใดๆเกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่ตำแหน่ง ไม่มีเรื่องบุกรุกเขากระโดงไม่มีเรื่อง หัวสวไม่มีเรื่องกัญชาเสรีอะไรทำนองนี้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ จึงขออนุญาตรายงาน ว่าญัตติดังกล่าวจะได้รับการพิจารณาเป็นประการใด เดี๋ยวกับผมอดิศร มิเกตจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ ขอบคุณครับ